สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุอ่ะมื้อนี้แม่กุ้งมา ชั่งน้ำหนัก ลูกหมูอายุ สี่สิบสี่ วันเนาะ เอ่อเพิ่นจะครบ สี่สิบห้า มื้อมื้ออื่น ก็เลยจะมาเช็คน้ำหนักเบิ่งเพราะว่าลูกค้าต้องการที่ น้ำหนักใหญ่สุดเนาะเพราะว่าคอกคอกของลูกค้าน่ะจะเป็นช่องลมใหญ่ ช่องลมอันกลมๆมันเพิ่นหยัดเพิ่นย่านมันหลอดเพิ่นก็เลยต้องการหมูใหญ่ อ่าชุดนี้ก็ สี่สิบสี่ วันเนาะกินอาหาร แกะกระสอบที่สองอ่ะคิดเป็นราคาอาหารเนาะนี่สวยๆสิบตัว เสมอกันเลยดูนะ ขนาดว่าแขนกระสอบไปบ่ให้มัน <laughs> เจ๋นั้นมันก็ยังไปนั่ง อืม อ่ะพ่อชั่งเลย
เอาตัวใหญ่สุด
อืมใหญ่สุด
ขาวนี้
ตัวตัวไหน
นี่ตัวขาวนี้
โอ้ย หัวอาหารค่อยสะ บ่ได้กันไว้เด้อเพราะว่า บ่มีที่กันเนาะเอาจับเลยพ่อ ให้ดูสดๆโอ้ อันนี้ใหญ่ไหมพ่อนี่
ใหญ่สุด
เออ อันนี้ใหญ่สุด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เป็นตัวตึงก็มูเนาะ
อ่า
เท่าไหร่ล่ะฮะ สิบสิบสามกิโลพ่อสิบสามกิโลลบเท่าไหร่ มัน
เข่งสองโล
ถึงสองโลก็เป็นสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดโล
เออ สิบเอ็ดกิโล อ่ะ ดูตัวต่อไป คอยแล้วว่าตัว
ตัวดากด่างอีกตัวนี้
ตัวดากด่างนี่เด้นี่
เพราะตัวนี้
ตัวนี้ก็ไง
ตัวดากด่างตัวนี้คู่มันแต่ว่า
อืม
น้ำหนักอาจจะบ่สู้ตัวนั้น
บ่เอาลองชั่งมึงดู เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ชั่งเราตรงอยู่บ่พ่อเราไม่ได้ใช้นาน
ลงมาเนี่ย
ใช่มัน
เดี๋ยวนี้มันสองโลอยู่แล้ว
ไม่ใช่ มันไม่ได้ใช้นานแล้วมันกลัวมัน ฝืดไง ให้พ่อรักช่วยไหม
ละทำนี้ละ
กลัวมันฝืดไง แต่ว่าใหญ่มันก็ใหญ่อยู่แล้วแหละลูกหมู แต่ว่า ย่านตะสั่งมันฝืดนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกดู เบิ่งหุ่นเอาเนาะดูหุ่นเอา กิโลอาจสิ บ่ได้ใส่งานอาจสิฝืดๆแน่จักหน่อย ได้อยู่บ่พอเอานี่บักดักดังๆนี่เด้อนี่นี่บักอันนี้ล่ะ แลนอ้อมคอกนี่แหละเอาแบบ สดๆไปเลย
โอ้ย
โอ้ย <laughs> อึ๊บเออเออ เออ เอา
อย่าอย่าอย่า
โอ้ ดูขนาด
แบบนี้
เนาะกับถัง แต่ว่า ให้ดูกะเป็นอันนั้นเฉยๆดอกเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะซื้อแต่สร้างไม่ อืมอืม
อืม
อ่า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  นั่งดีๆนั่งดีๆสิบสองครึ่ง
อืมเอาเลย นะบสู้ตัวขาว ไม่สู้ตัวขาวเลย
ใหญ่หยดล้นถัง เอาตัวอีกตัวหนึ่งเนาะเอาตัวกลางๆนี่ตัวกลางๆนี่ตัวกลางๆรุ่นนี้ หรือ ตัวไหนก็ได้เอาตัวไหนก็ได้เอามาเลย เออ เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อตาชั่งใหม่อยู่หรอก มันเป็นแบบขัดหูขัดตายังไงไม่รู้อ่ะอันนี้ก็สิบเอ็ดกิโลพ่อ สิบเอ็ดกิโล มันเป็นขัดหูขัดตาอยู่กับ ตัวหมูกับตาชั่ง อ่ะ ก็จะ ประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าแม่กุ้งกับบ่มั่นใจตาชั่งปานใด บ่ได้ใส่โดน นี่ก็ตาก ตากฝน ฝนเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวซื้อตาชั่งใหม่ เอา เป็นพิธี แต่ก็ใหญ่อยู่ อ่ะหมูนี่เบิ่งใส่เอาเลยนี่ ดูเนาะดู แต่แค่ไม่มั่นใจตาชั่งเฉยๆ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว ซื้อตาชั่งกัน ตัว เป็นแป้นแบนๆนะ ตัวเท่าใดก็ฮึ มันเป็นอ่ายี่สิบสามสิบโลมีบ่ฮึ อืม เนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะ ซื้อตาชั่งใหม่ <laughs> บ่ได้ใส่โดนอ่านานๆใช้ทีช่วงนี้ก็หน้าฝนอีกอย่างหนึ่งตาชั่งตัวนี้ก็ กระโดนแล้วเนาะถ้ามันนั่น เกิดความชื้นบางเทื่อค่ะมันเกิดสนิม อ่ะ แต่ว่าถามว่าหมูใหญ่บ่ก็นี่ล่ะเนาะตามที่เห็นเลย แต่ บ่มั่นใจแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขาดมันหยังก็อาจจะเป็นแค่กิโล อ่ะ ก็อาจจะบ่หลายเนาะอ่ะโดยรวมแล้วเบิ่งเบิ่งใส่หมูนี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองเอา อีหยังมาลองสั่งเบิ่งอยู่กับตาชั่งโอ้บ่มั่นใจตาชั่งอ่ะแต่ก็ประมาณนี้เนาะชั่งให้ดูก่อน แต่ถามว่าหมูนั่นใหญ่ไหมก็อ่ะดูเลย สิบตัว สี่สี่สิบสี่มือนี่ ก็ปกติแล้วเนาะปกติ ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดในอายุซ้ำนี่ก็ต้องมีสิบสิบสองสิบสาม แต่สงสัยตาชั่งแม่กุ้งล่ะสิมีปัญหา <laughs> นัดรับนัดรับนัดรับเดี๋ยวพี่ พี่นิวสกลนครเพิ่นจะมารับเพิ่นจะมารับเองอ่ะชุดนี้เพิ่นจะมารับโดยตัวเองเนาะ อ่ะ เพราะว่า พี่นิวเพิ่น มารับเองเฮาบ่ได้ไปส่ง ก็เลยบ่มีค่าจัดส่งเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตลูกหมูอ่าของแม่เตี้ยของแม่เตี้ยอีก แล้วก็ มื้อนี้ก็วันที่อะไรวันที่สามบ่อ่าแม่ตัวสองสายเนาะก็จะใกล้คลอดแล้วอ่าใกล้คลอดแล้วพอกำหนดคลอดเพิ่นวันที่ห้า โอ้ยวันที่วันที่ห้าวันที่เก้าเหลืออีกห้าวันโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกนี่ล่ะ เศร้าไร ข้าวเช้าบ่ทันได้กินเพื่อนๆเอ้ย อาจจะเบลอๆเนี่ยนิดหน่อยเนาะ <laughs> สมองยังไม่ทำงาน วันที่เก้ากำหนดเพิ่นวันที่เก้าอ่าอีกห้ามื้ออ่าอีกห้าวันเนาะกำหนดวันที่เก้าอีกห้าวันวันนี้วันที่สี่บ่รู้ว่าเพิ่นจะมาก่อน หรือมาหลังหรือมาตามนัดจังค่อยติดตามกันไปยาวๆเนาะอ่าถ้าเกิดว่าบ่พลาดอีหยังอาจจะมีคลิปหมูคลอดลูกให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะมาเบิ่งว่าลูกเพิ่นอาจจะเป็นอ่าตัวเมียกี่ตัวตัวผู้กี่ตัวแล้วก็ได้กี่ตัวเนาะสำหรับท้องเพิ่นย่อนๆอ่าตัวที่แม่กุ้งผสมเป็นสองสายเจ็ดหาไว้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมูค่อยเจอกันคลิปหน้าอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า